เดี๋ยววันนี้เราจะไปไล่ไล่เลียงกันนะคะ มีหลายพื้นที่เลยทีเดียว เริ่มกันที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลให้แก่โรงพยาบาลบางปะอิน ที่โรงพยาบาลบางปะอิน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ถาปกรณ์จิตตนูน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะอิน เป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมาศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลห้าเครื่อง เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดสิบเครื่องชุด พี พี อี สามร้อย ชุด หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ห้าร้อย ชิ้น ซึ่งได้รับพระราชทานจากงบประมาณจากทางกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า จัดซื้อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ด้วยทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามจากนั้นได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตลอดจนพัฒนาโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงพยาบาลใน ห้าสิบหก จังหวัด